สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับการพยากรณ์อากาศวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงเช้า เริ่มจากเรามาดูปัจจัยที่มีผลต่อสภาพอากาศในวันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย สำหรับพายุไต้ฝุ่นดานัทบริเวณเกาะไต้หวันได้ลดกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงแล้ว คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า กรกฎาคม โดยพายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยและไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย แต่จะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้น ต่อมาเรามาดูภาพถ่ายจากดาวเทียม จากภาพถ่ายดาวเทียมพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีเมฆปกคลุมโดยส่วนมากจะอยู่ทางด้านตะวันออกของภาค พยากรณ์อากาศวันที่ เจ็ด กรกฎาคมช่วงเช้า คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณด้านตะวันออกของภาคอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มแล้วพบกันใหม่กับการพยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน